เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับเกม Hapster นะ วันนี้ ก็ คลิปนี้นะจะมาเล่นมาดูความ แหลกหรือลื่นนะของของตัวอัดคลิปนะครับ ก็จะมาเล่นเพลง Time กันนะฮะอ่าตอนแรกอัดไปแล้วล่ะนะครับเป็นเพลง Tomorrow นะครับ แล้วก็ มันลืมปรับตั้งค่าอะไรหลายๆอย่างนะครับอ่าเมื่อกี้แอป Lazada เพิ่งสั่งซื้อ วี อาร์ ไป โคเจ <coughs> อ้าว รีทรายว่ะ ผมใช้นิ้วชี้ในการเล่นด้วยนะครับนะ น่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายอยู่แล้ว อ่า มา ปึ๊บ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 
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับส
แหลกจัง พูดจริง
น ส่วนลึกในใจคน และใครจะรู้จริง
เพราะฉะนั้นเกมที่ใช้สมาธิ
ทะเลกว้างไกล
มันพูดไม่ออกไง
และใครเราจะรู้ว่าสุดเส้นขอบฟ้า ตรงที่แผ่นน้ำเป็นประกายลึกลงจะเจออะไรจะมีสิ่งใดภายใต้แผ่นน้ำสุดไกลที่ซ่อนอยู่ที่เธอเคยมองมันว่าดี เธอลองมองให้ดีๆลองหยุดมองและลองคิดอีกทีถ้าหากทุกสิ่งที่เห็นถ้าหากทั้งหมดนั้นเป็นภาพลวงตา ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุด
แหลกแบบเหมือนมันเร็วมาแล้วมันก็ช้าลงก่อนที่จะถึงด้าน
สีครามหมายความเหมือนใจมนุ
เออ
ษย์ มันลึกเกินจะรู้ ว่าเธอจะอยู่หรือไปสักวันสักคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นฝั
ก็ แบบจะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ อย่าว่า กดเกมหรืออะไรเลยนะ
น
ก็
มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตรา
ถ้าแบบจะกดให้แม่นๆนะครับก็ ดู ที่ที่มันลงมานะครับ แล้วก็ ฟัง ฟังเพลงด้วยนะ ฟังเพลงก็มีจังหวะแต่ละส่วนมันมีบาง
ย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉั
มีผลทุกส่วนนะครับ ใน การกดแต่ละครั้งนะครับ
น
ถ้าเราฟังเพลงควบคู่ไปด้วยเนี่ย เราก็จะรู้จังหวะนะครับ ของที่มันจะลงมานะฮะ ถ้าพูดไปเพื่อให้มันไม่กดปุ๊บแล้วก็
ฟ้างดงามเพียงใดแต่อย่างไรมันก็ต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจของคน
ติดนะครับ ไม่ได้กดนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะว่า เล่นไป
เธอรู้ใช่ไหม
มากๆมันจะเงียบนะครับ
โอ้ ความจริงกับความฝันที่ยังค้นไม่เจอฉันหวั่นใจถ้าในวันนั้นความเป็นจริงมันไปทำร้ายเธอ ให้เธอเสียใจ ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีครามหมายความเหมือนใจมัน
อ่า ห้าแสนแล้ว สี่แสนพอดีเลย
มันลึกเกินจะรู้ เธอจะอยู่หรือไปสักวันเธอคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน
อ่าเกือบสองพันแล้ว
มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน
โอ้โอ้ไม่ถึงสองพันว่ะ โอ้ยสักพักก็หวังว่าสองพันแล้วมา เทอร์โบคอมโบนะ คลิปหน้า โอ้ยอยากได้ห้าแสนเลยว่ะ เอ้ากดผิดช่อง
ที่สุดฉันคือใคร และพร้อมที่จะก้าวผ่านเธอจะอยู่หรือไปสักวันเธอคนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึง
โอ้ยผมก็เป็นก็ต้องเล่น
ถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย
อย่างนี้นะ
ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจ
ไม่ได้ เก่ง มันแปลกๆนะครับมันมันไม่ได้นะ
ฉั
มันเก่งหวะ เฮ้ยมันแหลกจริง
น ฟ้าฟ้าทะเลมืดมนความงามที่โหดร้าย คนหนึ่งคนนั้นที่เข้าใจที่สุดฉันคือใคร ใครกันที่พร้อมจะก้าวผ่านความจริงที่โหดร้าย
เฮ้ย high score อีกแล้วอ่ะ นี่ทำคลิปมานี่ high score ทุกอันนะ ไอ้ไอ้ tomorrow ที่ อ่าไม่ไม่ได้เอาลงนะก็ high score เหมือนกันนะทำลายสถิติที่เคยทำไว้นะฮะ อ่า อ่าเพื่อนถามแล้ว channel ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปตอบในคอมดีกว่านะครับ อ่า รับรางวัล Channel เขียนนี้บอกว่า อ่า <coughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวบอกเพื่อนแป๊บนึงว่าเป็นไง อัดอยู่นะ โอเค มา ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ อ่า กินเวลาไปเจ็ดนาทีเลยเหรอเนี่ย ก็ที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะ กด อ่า ไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ แชร์ด้วยจะดีมากเลยนะครับ เพื่อให้มีคนนี้ได้มารู้จักผมมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ มีอะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นนะครับ ยอดซับก็จะก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ ไปละนะครับ บายจ้า